ช่องนี้ช่องเดียว
ลูกเป็นมะเร็งเต้านม แล้วกระจายไปต่อมน้ำเหลืองและลงที่ตับเพราะ กรรมในอดีต อ่ะเพราะอะไร จ้ะ กรรมในอดีตตอนที่เกิดเป็นผู้ชาย มีกรรมกาเมเจ้าชู้ และกรรมฆ่าสัตว์ไว้ขาย ไว้ทำอาหาร และก็เข้าป่าล่าสัตว์ในบางครั้ง ในช่วงที่ลูกเกิดในสังคมเกษตรกรรม ตามมาส่งผลจ้า ก็มีสิทธิ์ที่จะหายได้ โดยไม่แสดงการออกมาอีกถ้าหากลูกทำตามหลักวิชาเช่น กินอยู่หลับนอนพักผ่อนออกกำลังกายสม่ำเสมอรับประทานอาหารที่ไม่แสดงโรคเป็นต้น และที่สำคัญต้องสั่งสมบุญทุกบุญให้มากๆเพื่อไปตัดรอนวิบากกรรมทั้งหลายจ้า ที่หมอบอกว่าจะอยู่ได้หกเดือนแต่ปัจจุบันอยู่ได้มาได้สี่ปีกว่าแล้ว ก็เพราะลูกได้ทำบุญทุกอย่างกับหมู่คณะมาตัดรอนวิบากกรรมจ้า เห็นไหมบุญนี่สำคัญมาตัดรอนวิบากกรรม ไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่มีวิบากกรรมแม้เทวดา มีวิบากกรรมติดมาทั้งนั้นแหละเพราะยังมีกิเลส กิเลสนี่บังคับให้สร้างกรรมพอสร้างกรรมก็มีวิบากคือผลของกรรม ที่ลูกต้องร่วมเข้าร่วมพิธีทรงเจ้าตามคำชักชวนเพราะ ลูกอยากจะหายจากโรค จึงได้ไปคบกับคนที่ชอบสิงสิงทรงทรงในทางนี้ และทำให้คล้อยตามได้ง่ายเป็นกรรมปัจจุบันเกี่ยวกับเรื่องการคบคนก็อยากหาย ไม่มีเชื้อเก่า จึงไม่ติดใจและก็ไม่ไปอีกจ้ะ แต่ตอนที่ลูกวูบไปก็เพราะอ่ะ เป็นลม เพราะโดนยา ยาบอกหรือยาสั่ง ยาสั่ง <laughs> ยาสั่งหรือยาบอก ยาผีบอก <laughs> บอกให้ไปเป็นผี หรือไง อ่าตอนที่ลูกวูบไป ก็เพราะอาจารย์วิทยาธรได้สะกดลูก แล้วเข้าสิง จึงทำให้ลูกเต้นไปต่างๆนานาตามเสียงผาง <laughs> เต้นช้าๆ <laughs> แต่ลูกไม่มีเชื้อพวกนี้จึงไม่ติดใจและก็ไม่มีวิบากแต่อย่างแต่อย่างไรก็ตาม ให้ลูกออกห่างจากพวกเหล่านี้และทำบุญทุกครั้งให้อธิษฐานจิตให้ห่างไกลอย่าได้เจอเจอพวกนี้เลยจ้ะ เพราะมันจะทำให้เราไปอยู่ในวงจรอย่างนี้ คุณพ่อลูกไตวายไขมันอุดตันในเส้นเลือดเบาหวานความดันเพราะอ่ะ หืม ปาณาติบาต ดอกเบี้ย เหนียวหนี้ กรรมใช้แรงงานสัตว์มากเกินไป และกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารจากหลายๆชาติตามมาส่งผลจ้ะ ฆ่าสัตว์ทำอาหารหลายๆชาติ มาส่งผล พวกเบาหวานที่มันจะคู่กันไขมันอุดตันความดันมันจะไปเซตเดียวกันเนี่ย แล้วก็ทำให้ไตวาย เนี่ยเซตเดียวกันเลยเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องปาณาติบาตเป็นหลัก บุญสร้างพระธรรมกายประจำตัวได้ช่วยท่านมีชีวิตรอดมาได้จ้ะ คุณพ่อของสามีเป็นมะเร็งปอดเพราะ พระ จากกรรมสูบบุหรี่ในปัจจุบันและอดีตจ้ะ สูบบุหรี่ เห็นเขาบอกที่หน้าซองตอนนี้มีปอดดำๆกับฟันดำๆหืมแต่เขาเลือกเอาฟันดำซองที่มีฟันดำๆมาสูบ แต่ไอ้ซอง <laughs> ปอดดำๆไม่เอามาสูบ เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะเอา ปอดดำๆอย่าให้มีฟันดำ แต่ดีสุดเนี่ยเลิกผลิตปิดโรงงานบุหรี่ แปรรูปดีกว่า เนี่ยมันก็ทำให้ เพื่อมนุษย์อ่อนแอเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่แสนมหา ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาสายยักษ์เพราะความมักโกรธ แต่บุญสงเคราะห์ญาติในอดีตหลายชาติได้ตามมาส่งผลอุ้มไว้ไม่ให้ไปอบายจ้ะ บุญที่เคยสงเคราะห์ญาติ ในอดีตหลายๆชาติ ได้รับบุญที่อุทิศไปให้ก็ทำให้ท่านมีสภาพที่ดีขึ้นในทุกด้านจ้ะ ทุกด้านแต่นมขึ้นมีอาหารทิพย์มีบ้านสวยๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นเสื้อผ้าสวยๆพี่ชายคนที่สองลูกเป็นโรคประสาทเพราะกรรม ถูกต้องจากสุราในอดีตเป็นหลัก กรรมสุราเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ยังจะพยายามจะเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์ นี่ดูสิจ๊ะ นึกแล้วเฉาชีวิตเลยเนี่ย ทำให้เพื่อนมนุษย์เป็นอย่างนี้ เพราะกรรมสุราในอดีตเป็นหลัก กับกรรมที่ชอบเล่นของไสยเวท มารวมกันส่งผลจ้ะ ไสยเวทก็ชอบทำให้คนนั้นคนนี้เขา มีอาการ ศาสตร์อะไรอย่างนี้ ที่ถูกรถชนตายเพราะกรรมเคย ปาณาติบาตฆ่าสัตว์ใหญ่เพื่อเซ่นไหว้เจ้า ในพิธีไสยเวทมาส่งผลจ้ะ ตายแล้วช่วงแรกก็เป็นวิญญาณซัดเซพเนจรลำบากมาก ต่อมาได้รับบุญที่อุทิศไปให้ก็ทำให้มีสภาพดีขึ้นเป็นเหมือนภูมิเทวาชั้นล่างจ้ะ ภูมิเทวาชั้นล่าง แต่จนนะ ชั้นล่าง พี่ชายคนที่สองสามีถูกยิงตายเพราะ เพราะกรรมเจ้าชู้ในอดีตและปัจจุบัน ได้ถูกฆ่าได้ถูกได้ถูกฆ่าตายเพราะความเจ้าชู้นำมาหลายชาติแล้ว ตายแล้วก็ไปปีนต้นงิ้วอยู่ในยมโลกขุมสาม ทุกข์ทรมานมาก ปีนต้นงิ้ว มันหนามันไม่เท่ากันนะ ขึ้นอยู่กรรมหนักเบา ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วแต่ยังไม่พ้นวิบากกรรมจ้ะ ให้ทำบุญอุทิศไปให้อีกบ่อยๆจ้า การที่ลูกชายคนโต มีความรู้ด้านดนตรีตั้งแต่เด็ก โดยที่คนในครอบครัวไม่มีความรู้ด้านดนตรีเลยเพราะ ความคุ้นเคยติดต่อกันมาหลายชาติ ชอบดนตรีเนี่ย รวมทั้งบุญที่ทำไว้และได้อธิษฐานมาว่า ขอให้มีความเก่งทางด้านดนตรี บุญเนี้ยมาส่งผล จึงทำให้มีความชอบที่ชอบติดต่อกันมาหลายชาติ และก็ชำนาญทางด้านดนตรีในชาตินี้ตั้งแต่ยังเด็ก ยิ่งฝึกฝนก็ยิ่งชำนาญเชี่ยวชาญ ไม่อยากจะใช้คำว่าเป็นพรสวรรค์ เพราะสวรรค์ไม่ได้ให้พร แต่อยากจะใช้คำว่าบุญบันดาลมากกว่า เพราะสวรรค์ไม่ได้ให้พร แต่เกิดจากการฝึกฝนของตนและทำบุญและอธิษฐานดังกล่าว คือความคุ้นข้ามชาติ หลายๆชาติกับ แรงอธิษฐาน ที่ทำบุญแล้วอธิษฐานมาส่งผล ลูกชายเนี่ย ที่เห็นผู้หญิงชุดขาว ไม่มีผม มาบอกลูกตื่นลูกตื่นอ่ะ คิดไปเอง ตาฝาด คุณยายเทวดาที่บ้าน หืม ลูกชายหลับลึก ได้ฝันเห็นคุณแม่ จากความที่คุณแม่มักจะมาเรียกให้ลูกตื่นอยู่เรื่อยๆ คือลูกชอบให้คุณแม่เรียก ก็แปลว่าไม่ค่อยชอบตื่น ชอบหลับ <laughs> แต่ แบบสุขบาลชาติลุกตื่นลุกตื่น <laughs> ที่ผ่านมาเคส หลายวันที่แล้ว <laughs> อืม มันมียืนยันกับยืนเหยียบ <laughs> ปลุกให้ตื่น ลูกชายเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาหลายชาติ แบบกองเสบียง แล้วก็บวชในช่วงสั้นๆ บวชช่วงสั้น เช่นธรรมทายาทนี้บวชอะไรเงี้ย แล้วก็ช่วยงานพระศาสนามาหลายรูปแบบ ในชาตินี้ได้ใช้ความสามารถในด้านดนตรีมาช่วยงานจ้ะ กับกลุ่มมัญจสิกขะก็เคยสร้างบารมีร่วมกันมาหลายชาติในรูปแบบต่างๆในรูปแบบต่างๆเพราะบางชาติหมู่คณะก็ไม่ได้ใช้ดนตรีในการเผยแผ่ธรรมะ บางชาติก็ใช้ดนตรีเผยแผ่ มีแต่คอยมาบอกแล้วก็ บางชาติก็ไม่ได้ใช้ดนตรีในการเผยแผ่ มันขึ้นอยู่กับยุคนั้นยุคอะไร มันยุคยุคมันเป็นยังไงเนี่ย บางชาติก็ใช้ดนตรี ช่วยในการเผยแผ่บางชาติก็ไม่ได้ใช้ แต่ชาติในปัจจุบันนี้ได้ใช้ดนตรีในการเผยแผ่จ้ะ จะได้มาร่วมงานสร้างบารมีกับหมู่คณะ ในเส้นทางที่แต่ละคนถนัดจ้ะ จริงๆแล้ว หัวหน้าทีมบัญจสิกขานี่นะ เป็นนักดนตรีในวงดุริยางค์ประจำราชสำนัก ของพระราชาองค์ที่ออกบวช เมื่อพุทธันดรที่ผ่านมา แต่ก็ออกบวชช่วงสั้น และก็ลาสิกขาไป เพราะชอบเพลิดเพลินกับดนตรี และชอบ สร้างบารมีแบบฆราวาส เขาชอบอย่างนั้น เหมือนชาตินี้ บุญจากการร่วมงานกับกลุ่มมัญจสิกขะก็คือ การใช้ดนตรีเป็นสื่อธรรมะยกใจคนให้สูงขึ้น ให้มีจิตอ่อนโยนนุ่มนวล ในการสร้างความดี ทำให้ใจเกาะเกี่ยวในบุญ ดังนั้นบุคคลใดได้ฟังเพลงแล้วใจเกิดเป็นกุศลและสั่งสมบุญใด ใดๆ ก็จะทำให้เรามีส่วนแห่งบุญนั้นด้วย เช่นได้รูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติบริวารสมบัติเป็นต้นจ้ะคือทุกๆบุญที่ สาธุชน ทำยังไงก็ได้พอฟังเพลงแล้วเกิดกุศลศรัทธาขึ้นมา คุณปู่คุณย่าตายแล้วก็ไปอยู่มหานรกขุมหนึ่งโดยวิบากกรรมฆ่าหมูขายจ้ะ กำลังโดนนายนิรยาบาลชำแหละอยู่ตายเกิดตายเกิดซ้ำๆทุกทรมานมากจ้ะ บุญได้ไปคอยอยู่ที่ยมโลก จะได้รับก็ต่อเมื่อพ้นจากมหานรกแล้วก็มายมโลกจ้ะ ซึ่งต้องใช้เวลายาวนานทีเดียว ลูกได้สร้างบุญกับหมู่คณะมาหลายชาติแบบกองเสบียงจ้า บุญเก่าในตัวจึงได้สอนตัวเองให้แสวงหาคำตอบของชีวิตว่า เราเกิดมาทำไม ที่มาพบหมู่คณะช้าเพราะขาดการอธิษฐานให้มาเจอหมู่คณะ เร็วๆจ้ะ เพราะนั้นบุญได้ช่องมาอะไรก็อย่างเงี้ย ครอบครัวลูกคือครอบครัวธรรมกาย ที่ได้เคยสร้างบุญร่วมกันมาแบบกองเสบียงเลยจ้า ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้รีบกอบโกยสร้างบุญทุกบุญอย่างเต็มกำลัง และอธิษฐานจิตตามติปดิสิตบุรีวงบุญวิเศษเกตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า